สามฤดูค่ะ <laughs> ให้กำลังใจพี่ๆกันหน่อยครับ เนื่องจาก ตัดกิ่งของมะม่วงเล็กน้อยนะคะ อากาศมันแห้งแล้ง ลูกก็ไม่มี แถมต้นก็จะตายอีกค่ะ <laughs> อีกคนหนึ่งอยู่บนต้น อีกคนคอยดึงอยู่ข้างล่างนะคะ เราจะมาลุ้นกันนะคะทุกคน โห บอสก็จอดรถใกล้ๆ รองเท้าหล่นมาแล้วนะคะ เกาะดีๆนะ เกาะดีๆนะ เกาะแน่นๆค่ะ เกาะแน่นๆ อย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึงให้บอสลงมาก่อน <laughs> หนึ่ง สอง โอ้ย รถ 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 โอ้ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะทุกคน <laughs> ส่วนกำไลนั้น เขาตัดต้นมะม่วงใช่ไหม เราก็มีมะม่วงกินค่ะทุกคน เครื่องไม่ได้มีอะไร น้ำปลา น้ำตาลพริกป่น <laughs> น้ำปลา น้ำตาลพริกป่น สามฤดูค่ะ <laughs> ลูกแค่นี้ค่ะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อากาศร้อนๆนะคะ กินมะม่วงน้ำปลาหวานอร่อยมาก ต้องกินผลไม้เยอะๆค่ะ เพื่อสุขภาพผิวที่ดีของเรานะคะทุกคน คอลลาเจนที่เราต้องการและวิตามินซีค่ะ แซ่บมาก